สวัสดีค่ะ เพิ่งจัดรายการเสร็จเมื่อกี้นะคะ จัดรายการเสร็จนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จัดรายการนะคะ ก็นั่งพูดนั่งจัดรายการไปนะคะ สองชั่วโมงในช่วงบ่าย อ้อมเข้าใจว่าวันนี้คือวันพฤหัสและพรุ่งนี้คือวันศุกร์ <laughs> อ้อมก็เลยจัดรายการตามปกติแล้วนะคะ ถึงช่วงท้ายลารายการบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ พอหลังจากนั้นก็ยัง ยัง เอ่อ นึกไม่ออกนะคะ ก็ยังเออปกติดีนะคะ ก็เตรียมที่จะ ลงโปรแกรมเพลงเอาไว้นะคะ ให้คอมพิวเตอร์เล่นเนาะ จนสักพัก นะคะ แป๊บเดียวไม่นานนะคะ แฟนรายการโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ สาวอ้อมลืมหรออะไรอย่างงี้นะคะ อ้อมก็เลย อ่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์เหรอ อ้อมเข้าใจว่าวันนี้น่ะคือวันพฤหัส แล้วพรุ่งนี้คือวันศุกร์ แล้วอ้อมต้องจัดรายการพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ คือพอพี่เขาบอกพรุ่งนี้วันเสาร์ อ้อมก็เลยหันไปดูปฏิทินฝั่งซ้ายมือ ปึ้ง อ่ะโอเค วันพรุ่งนี้วันเสาร์จริงๆ แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก ที่พรุ่งนี้ไม่ต้องจัดรายการนะคะ พรุ่งนี้วันสงกรานต์นะคะ วันที่สิบสามเมษายน ตรงกับวันเสาร์นะคะ คือวันเสาร์วันอาทิตย์อ้อมไม่มีรายการนะคะ อ้อมจัดรายการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันละสองชั่วโมง สองชั่วโมงเช้า แล้วก็สองชั่วโมงบ่ายนะคะ ซึ่งวันนี้อ้อมก็เข้าใจว่าเป็นวันพฤหัส แล้วพรุ่งนี้วันศุกร์อ้อมจะต้องมานั่งนั่งจัดรายการอีก ก็คือ plan แหละว่าจัดรายการแล้วก็เดี๋ยวออกไปหาเพื่อนก็ไปฉลองกันนะคะ คือทำงานไปด้วยแล้วก็ พักผ่อนไปด้วยนะคะ ในช่วงสงกรานต์ คือสงกรานต์นี้อ้อมก็ไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่าเป็นงานทำงานเหมือนห้างเลยค่ะ เหมือนห้างร้านต่างๆที่เขาไม่หยุดเทศกาลกันนะคะ วิทยุก็เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย plan เอาไว้ประมาณนั้นว่าเดี๋ยวจัดรายการเสร็จก็จะออกไปหาเพื่อนนะคะ หรืออ่าวิ่งไปมาเอานะคะ ไปหาเพื่อนแล้วก็มาจัดรายการจัดรายการแล้วไปหาเพื่อนประมาณนี้นะคะ ที่ที่คิดเอาไว้ ปรากฏว่านะคะ พอหันไปดูปฏิทินเฮ้ยพรุ่งนี้มันวันเสาร์ และวันเสาร์เราก็ไม่มีรายการ รู้สึกดีใจมากนะ ก็เลยพูดแบบ <laughs> กับพี่เขาแบบดีใจมากนะคะ รีบปิดมิกตรงที่เป็นช่องไมค์นะคะ คือเวลาที่อ้อมจัดรายการเสร็จวันศุกร์แล้วอ้อมไม่มีรายการวันเสาร์วันอาทิตย์อ้อมจะปิดช่องไมค์เอาไว้นะคะ กันพลาดบางทีเผลอแบบว่าเรา มาหยิบจับสิ่งของอะไรใกล้ๆมิกแล้วมือนะคะ ไปเผลอโดน โดนช่องไมค์นะคะ ที่เราจะต้องสไลด์ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเสียงมันจะออกไปกับวิทยุนะคะ ก็เลยต้องปิดเอาไว้นะคะ ในช่องช่องที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็เซฟกันพลาดประมาณนั้น ก็เลยมีความรู้สึกดีใจว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องจัดรายการนะคะ รู้สึกดีรู้สึกดีนะคะ ก็มาบอกแค่นี้แหละว่ารู้สึกดีจังเลยนะคะ รู้สึกดีจังเลยที่พรุ่งนี้ไม่มีรายการแล้วนะคะ จะได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆนะคะ สนุกสนานนะคะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกๆคนเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ เฉลิมฉลองสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ ว่าดิจอมใช้ชีวิตแบบสนุกสนานมันฮาขนาดไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย